ทาดา วันนี้นะคะเรามีหลาย activity มากเลย วันนี้เรามีการล่าลายเซ็นใบขอจบจากคุณครูท่านต่างๆนะคะ ตอนนี้เราได้ลายเซ็นของหัวหน้าระดับมาแล้วนะคะ1ลายเซ็น ต่อไปเราจะไปที่การเงินกันค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ไปกันต่อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ลายเซ็นของครูที่ปรึกษามาแล้วนะคะ ต่อไปเป็นลายเซ็นของห้องการเงินของคุณตุ๊กติ๊กตัวแสบค่ะ ไปกันต่อ วิ
จ่ายตังค์180เรียบร้อย ส่งใบขออนุมัติจบเรียบร้อย ได้ลายเซ็นครบทั้ง3ครู แต่ลืมถ่ายให้ดูค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จไปหนึ่งวะรถดังอีกแล้วค่ะ เป็นอะไรไม่รู้ แต่ ไม่เป็นไรหวังว่าพ่อจะเอาไปซ่อมเดี๋ยวนี้นะคะ โอเค ว่างๆ พักผ่อนที่ห้องนอน เราก็ฟังหมอลำค่ะ ว้าว ใหม่พัชรี ตัวแฟนว่าจังไหนนะคะ เอาละค่ะ สำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไรต่อไป รอชมเลยนะคะ ไปกันต่อ